รถที่ไหน
รถอยู่หุ่น
เอออยู่น้ำกัน
เอาอยู่น้ำกันวะ
อยู่เรื่องของหญิง
ป๊าดมื้อนี้คือไงคักแท้
ไงแล้วเพิ่นบืนขึ้นเนี่ยว่าไง
โอ้ย
บ๊ายบาย เรียกว่าต้องทักเลยว่าทักก่อน
เอาไปขับรถหนาเขามาขึ้นเอา
หนาว่าคือเก่าตั้งไหน
หลบรถจ้า
ตอนนี้ไม่ไหว
แม่แล้วเต็มที่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หันมาใหม่
ที่ไหนแล้วไม่ไหวเลย
บอตั้งแต่รับเลย
สวัสดีครับ
มันต้องระยะไกลนิดนึงมันเหยอะ
มึงอยากเยือนนะ
เมื่อนี้คืออยากเหยอะ
เอาบักละเกียน
ไปแพงเงิน
คนละเกียนผู้ใดให้เราตอนนี้ให้เราทวงข่อยบ่
ช่วงที่อาจู
อ๋อทวงพี่อาจู
กินยังคือขาวเถอะลูกกูตีหารู้ไหม
อันไอ้จะคือหน้าขาวแฉกไว้นะผู้สาวใช่นะไปที่คนจะเจอหัวเนาะไอ้จะคือหน้าขาวแฉกไว้นะ
บายบาย
อุ้ย
อุ้ยดาราเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งลาสิ
กันซีนสองนี้กันซีนสองนี้
สิบนิ้วยอวันทานอมเปรียบแล้วคืออย่าหอมแฟนมาล้อมจนแน่นอังแฟนแฟนลอกคอยฟัง อาจูในมือนี่นิท่านที่เขาใส่ก่อน
เออ
ควันใช้ที่ได้ย้อนนิท่านเก่าเกี่ยมสมัยก้อยปรับปรุงไปตามยุคระวางคนเจริญแล้ว เป็นหมอลำแถวหนาพัฒนาบ่คือเก่า ข้าเถือกใจมัวเจ้าให้ไปเยี่ยมแวะยามอำเภอหยังอำเภอโนนสังเด้อแม่ป่าขึ้นจังหวัด
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เด้อคุณพ่อ
สะอาด
โนนสะอาดเลยโนนสังโนนสะอาดเด้อคุณป่า
เอาไปขึ้นที่วัดระบชุด
ขึ้นจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อคุณพ่อ
นี่บอกเขาจอดรถใกล้กันตอนนี้
นี่ตัวอะไรทำไมน่ารักจังเลยเนี่ยหลังรถเนี่ย
มาส่งน้องมานะ
เนี่ย
งาม
ตัวปฏิปีอยู่นี่
เขาจะออกไปทางใดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กี่กิโลเราเช็คระยะทางกันหรือยัง
140กว่าโล
2 ชั่วโมงครึ่งมั้ง
เราได้ผ่านทางขอนแก่นไหมได้ผ่านบ้านแพงไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าที่เขาถึงไปงานนี่มันได้ผ่านนั่งกันปะ
บอกคงไม่กัด
มันได้ผ่านก็แม่ว่า
เดือนหน้ามีอันแถวขอนแก่นมีอะไรไหมวะไปเปลี่ยนยางฟัน
มาเอามา
เดือนหน้านะอยุแถวสารคามนี่หลายแห้ง
แม่นบอก
เมียน
ถ้าจะบริเดินทางไกลตัวนี้ หรือเปล่า
ปวดเขียว
วาสนาที่ได้ไปอันตอนในหาหมื่นหกหมื่นด้วยเขาบอกเนาะสะอ่อน
สวัสดีค่ะ
ออนสักออนนะผู้งานเนาะวันนี้น้องงาน
ต้อง
มาไล่แสนก็ได้มาแล้วหนังว่าน่ะนั่น
เป็น500สวยๆนี่นะ เออ บ่อยากบอกกับพี่แบงค์ร้อยดอกงอนลาว บอกเขาใส่อันมื้อนี้ก็ไปใส่รูปน้ำเฮา เขาไปใส่สุดสีแดงรัด ผู้อื่นใส่สุด แจกสุดปัดว่าลงทาน มื้อนั่น
มาเลย
เพิ่นใส่สุดสีหยังวะ มาทวงเขามื้อนั้นวะ ถอดสุดตั้งแต่ว่าสิถ่ายรูปคู่ คืออันคือใส่สีแดงคู่กันเนาะ เอาสีแดง เอาสีนั่นสีนี่ อันสุดในอันข้างเพิ่นเอาไปแจกเขา ให้เขาใส่ปันว่าลงทาน เพิ่นจะไปใส่สุดผู้ใดบ่ทีนี้
เดี๋ยวกูได้ข่าวว่าถอดชุดก่อนค่ะ
เอาบ่
อย่ามาเว้า
ไปแล้วสิเบา
เอาบ่ลิปสติกนี่
เอายังมา
อันนั้นอันใส่
แล้วเขาไปกรุงเทพฯนี่เนาะ เขาไปซื้อเนาะ
ป๊าด ตั้งแต่ฝุ่นยังจำได้อยู่ <laughs> คุยเรื่องลิปสติกกันนะนะ
เนียน
มันมาเขียวออกซุมือ
อุ้ยงามเนาะ ว่าจะเป็นไปตัวรอใส่ของเราซุมือว่า
ฉันหุบนี้แล้ว
พวกนี้ไป
สิเอาอีหลีติ
เอาอีหลี
เออ เตรียมเลยเงิน
เตรียมหาเงินไว้ก่อน
ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มพอ
มาแล้วมาสิอึดเงิน
อุ้ยเบาค่ะ
อันนี้ได้จากงานนี่ หน้านี่
อ่ะ มือได้งานเดี๋ยวมือนี้มือหมุนมันขึ้นอยู่
นี่เยอะ
อย่าเอามือไปใกล้หน้าเลยลูก มันคนละสี
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราตายน้ำ
ไอ้คือหน้าขาวเถียพนักไปหน้าเวทีอะ
ฮอดนี่แหละเขาเอิ้นว่าหน้าแล้งพี่น้อง มันสิแตกเขิบมาจากหน่อย สวย อลังการ
อย่าไปซูมหมอกเลยไป
โอ้ยเนาะ อ่อนซ้อน
เราเอาหยังลงผิว
อ่อนซ้อนเพิ่นเอือบผิว
เมกาสู
บ่ขี้ข้าล้างติ
ขี้ข้านอยู่แต่เฮาอ่อนคนเหลียเฮาต้อง
เขาสิล้างจังได๋เนาะ เวลาเขาอาบน้ำเขาเอาซ้อนขูดออกคือหมูนี่
เอา แต่มันบ่ได้ออกยากปานนั้น
แม่นบ่
แซ่บแซ่บ
คือเฮาอาบน้ำทั่วไป
ฉันมีคลิปเธอเสร็จหน้าอยู่
ตอนไหน
นี่ล่ะ เดี๋ยวก็รู้
อีตาจะพึ่งบ่
จะพึ่งอยู่ เราไม่ใช่หอม แต่งหน้าเหมือนพี่หอมเลย
เอาซอยซะเนาะ
ก็ได้อยู่เลยล่ะ
ได้ มันได้หมดแหละ เราแต่งนะ ก็ตะคืนไปพวกเห็นหน่วยตากับพวก
อยู่ใส่ อยู่ใส่
แต่ก็บ่ค่อยเห็นดอก
โอ้ย
มื้อนี้ขึ้นฟ้อนน้ำหนองบ่
ขึ้นฟ้อนน้ำหนองอยู่มื้อ
ก็บ่บอกคือเฮ็ดหน้าใหม่มัน
เฮ็ดหน้าใหม่เด้อมื้อ
ทำหน้าม้า
เฮ็ดหน้าใหม่ให้มาหน้าน้ำดิ มันจะสิคือกันไหม เออ
สิเป็นพับปินอีหยัง เขาต้องมีจุกทั้งกลางเด้ ถ้าเป็นพับปิน
อยากใส่ชุด
โอ้ย ผมปวดแขน เอานี่ไปไว้ก่อน
อีก 8 ล้านคือแบบคนตามเต็มเขาไปหาล้าน
ขออนุญาตนะครับ ปวดแขน เบิ่งผมถือของ โอ้ย โอ้ย หมอนเฮีย โอ้ย ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปมานะก่อน ถ่ายคลิปน้องมานะก่อน มา เริ่มเลย ลุยเลย วันนี้ยังไม่ได้สักคลิปเลยนะครับ คลิปน้องมะนาวคลิปแรกแล้วกันน่าจะเป็นคลิปเดียวของมื้อนี้ เพราะว่ามันเดินทางไกล เพื่อเวลาไว้แล้วก็บ่ได้พักผ่อนนะครับ
น้องมากินข้าวกินน้ำ
กะทิมันครับโอ้ยก็ไม่น้ำมันหมู
น้องมาก็เติมตลอด
แขนเนี่ยอ่อนซ่อนแขนเราอยู่
สะเทือนสะเทือนนิดนิด
อุ๊ย
แต่ทงหน้า
ดีนะใส่เสื้อแขนยาว
ว่าดินแตกแล้วยังมาแตกซ้ำแขนเด้อสิบอก
เอามาแล้วเสาร์น้องมือเนี่ยอันมือเนี่ยบริสุทธิ์ความเรียบร้อย
Good morning teacher ทีนี้
ให้ไหมติ
อืม
อ่อนซ่อนเนาะมานะเพชรบ้านแพงเพชรบึงกุย
มานะเพชรบ้านแพงขอกราบลงกลางใจ
ป้ายทะเบียนรถคันนี้สวย
แฟนยังจำได้ไหมออกเป็นสายทั่วถิ่น
แต่ว่าคันนั้นน่ะออกเลย
อยู่วงมานาน
<chuckles>
อยู่วงมานานเป็นเพลงทุกท่านคงได้ยิน
ด้านศิลปิน
ด้านศิลปิน
ไม่ยินยอน
ไม่ยิ่งหย่อนกว่าใคร
กว่าใครใคร
ใคร
มากูลองเองมาดิ เอาสิถามปะนั่น สุดเพชรสุดใหม่มาแล้วบอกหน่อย
ค่ะ
อะไรนะครับ
สุดเพชรใหม่มาแล้วบอก
สวัสดีครับ
เราเห็น สุดใหม่มา
สุดไหมว่าอันว่าอันมีแม่
สั่งไว้ปีหน้าบอก
แม่นครับเยอะไปบุรีรัมย์ครับ
เพิ่นขอมาเพิ่นอยากได้ เขาเพิ่นอยากสุดไปน้องมานะแต่ว่าน้องมานะอันสี
เอา ฉันเห็นแบบอันนั้นสวยอยู่นะ
อันนั้น น้องมานะสีตัดสุดลำเพลิน
ลำเพื่ออีกติ
ลำเพลินน้องมานั้นบ่สวยไหมลำเพลินอันเก่านะมันบ่มันสวยอยู่แต่ว่ามันน้อยแล้ว
มันก็ขึ้นอยู่กับคนใส่น้ำเดเปอร์เซ็นต์
โอ้ดีพี่ชายเอ
<laughs>
ยพี่ชายเอ๋ย
แม่ขอป้าแล้วรถตาขอป้าแล้ว
เจ๊
ครับ
ชุดนอนวางไหนนี่
เอาลงเลยเลย
เอา
ผมไม่ได้ใส่ชุดนอนค่ะ
อ้างแต่ว่าได้อวดอ้างแต่ว่าได้อวดชุด
<laughs>
เออสุดแม่เอา
เอา
เอาเฮ็ดโอ้ยมีหอดคนทั้ง
หัวก็แก้ไป ช่วยให้เกียรติด้วยเนาะ
โอ้ยเป็นยังไง
ไปต่อ
เออเอามื่อนี้เรียนอยู่ไสจ้า
เราค่ะ หัวใจกันอยู่ได้เนาะ
มื้อนี้เรียนอยู่บุรีรัมย์อยู่อันอำเภอหยังบ้านหยัง
บ่ต้องหูดอก เดี๋ยวเพิ่งกระโพดเองเขาถาแซ่อย่างเดียว
บ่อันนี้ดิ มื้อตาฮอตงานกับแสดงหรือบางเทื่อก็บ่ฮู้ว่าแสดงอยู่
<chuckles> มื่นตาก็ฮอดงานเลย
รับมานะ
แล้วทายข่าวนอกสีคนละ
รถอันนี้ล่ะคือกันเบิดจักรถผู้ใด
มานะเวอร์ชั่นที่ยังไม่ลอกคราบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
คนละสีในใช้เสือกับ
คน
เลี้ยวออกนั่นได้ไง
โตกับหนาสีเดียวกันเลย
อันนี้ก็ธงเนาะ
คิ้วก็สวยตาก็สวยปากก็สวยแต่หน้าไม่สวยแค่นั้นเอง ผู้บีบดัง